ครับตัวแทนจากอันนี้ก่อนครับอันนี้เป็นตัวแทนจากแบรนด์วันนี้อันนี้เป็นตัวแทนจากแบรนด์โรเชนกับบานานะครับกับเรรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในประเทศไทยอ,อย่างโยเชนคอร์ดีคณะเป็นยังไงบ้างอันนี้รู้สึกว่าคอลเลคชันนี้เป็นสปริงซัมเมอร์คอลเลคชันครับเอ๋อเป็นเป็นสปริงซัมเมอร์คอลเลคชันก็รู้สึกว่าเป็นลุคกลมทางการที่มีความแบบแคชชัวร์อยู่อะไรครับก็รู้สึกว่าสบายๆอะไร เท่ดีครับเท่ดีงูตแสาตาแย่งตาแมันวิ่งบลิงก์เลยเปิดปั๊บมันยังไงตัวการ์ดครับของผมมากับ LV ครับหลุยส์พิ่ตองครับผมก็จริงจริงแบรนด์ก็จะจริงๆมีความสตรีทด้วยแต่ว่าลุควันนี้ก็จะมีความแบบว่าคล้ายๆกันก็คึ่งๆทางการแคชชวลนิดนึงแต่ว่าก็เหมาะกับงานกลางคืนเพราะว่าใส่ไปที่ไหนคนก็จะเห็นเราเป็นคนแรกถูกไหมครับครับ ายันตาอะไรอะตาเกือบบอดรู้สึกยังนะคะาแบบันนี้มันมขนาดนี้ก็ดีใจที่ไปกระแทกตาหลายคนนะครับจริงๆเราสมบูรณ์มาเพราะว่าเราเป็นคู่คู่ตาคู่คู่สิคูิเคู่นันวนกานแบบเราเป็นคู่รักชูรีตั้งแต่ไหนต่ไรจนรี้แค่ออกงานคู่รักชูรีด้วยกันเอก็รู้สึกเป็นเกียรติอีกหนึ่งงานแบบที่ได้มาออกงานคู่รักชูรี่ด้วยกันครับ ทีคิดโมเมนต์มันต่างกันมาหนาน,นี้เมื่อก่อนเราอยากแค่ร่วมงานเจอกันตามมาแต่ครวันนี้ต้องออกมาโมเมนต์ <Moment S 2> <on> ต่างกันไหมก็ต่างไหมอ่ะแต่จริงๆเราเริ่มต้นจากการเจอกันที่งาน Luxury อะใช่ครับเราเริ่มต้นมายัางไงเราก็ยังอยู่จุดเดิมแบบนั้นครับแต่ว่าวันนี้คือจุดจุดจุดไปต่อจุดไปต่อโอเคล่าสุดอันนี้ก็คือไปดีมีแคร์ไปเขาที่เขาจะมี ใช่ครับเราให้การซัพพอร์ตเพื่อนนะครับขอให้ทุกคนให้การซัพพอร์ตเพื่อนผมเลยนะครับทำไไมมีีไหมนะให้คำแนะนำเพื่อนไหมเพื่อนจะไปเ้ยเพื่อนผมเก่งอยู่แล้วเราไม่ต้องให้คำแนะนำอะไรเยอะขอแค่หลอทุกวันก็พอวันนี้หลอไหมครับวันนี้ก็ล่างทองแลครับมีเพชรดวันนี้มีร่างเพชรแสบตาเลยเผชรทองยังไมถึงคอว่าเราอยาก ันนี้รู้สึกว่าก็อยากให้คนแบบให้การซัพพอร์ตเพื่อนเราถ้าถ้าเราทําอะไรให้ได้เท่าที่ทาได้ก็อยากซัพพอร์ตครับแบบเออให้ให้คนได้เห็นอะไรเงี้ยครับจะได้ทุกคนจะได้เชีย์สกายขอบคุณครับเป็นเกียตรติกับชีวิตย่างยิ่งคือเป็นเกียตรติที่ว่าจะได้ไปหรือเป็นเกียตรติที่นานแชร์เป็นเกียตรติที่คุณนานี่แชร์ครับหาที่สุดไม่ได้เลยจริงๆสกายเต็มิดอะไรมากครับมีการที่ใส่ข้างก็เปิดกระเป๋าแพ็คเสื้อผ้าแล้วก็ เตรียมฮิตเทคอการหนาวกันแล้วก็ปรึกษารุ่นพี่ที่เขาช่างชงเออมีความกังวลใจตรงไหนรุ่นพี่เขาให้คำยังไงทำยังไงนะลุงพี่บอกไม่รู้เลยเพราะว่าไปแต่อิตาลีไม่ได้ไปบาร์บีส์แต่ต่เขาไปอิตาลีเขาพี่อกว่ามีแม่มีเตรียมแล้วมออะไรมาฝากมาไหมอยูไม่รู้เลยอ่ะถ้าถ้ามันเจอแล้วอะไรเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันโอ้โหเอาแล้วแต่เขาเลยครับ เขาอะไรให้ก็ได้ครับตอนที่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับอะไรนะครับเพราะว่าแต่เพราอนที่เราซื้อเราก็ไม่ได้ถามเขาเออมันต้องเช็คดีๆเพราะว่าเขาชอบอะไรเขาชอบแบรนด์อะไรเนาะเขาชอบตรงไหนไม่เป็นไรพวกเราเหมือนกล่องสุ่มอ่ะเป็นกล่องสุ่มอ่าครับในเทศกาลแบบนี้เราไปทำอะไรบ้างครับครับก็ไปดู presentation ครับของ San Jo ครับยี่ห้อนี้เาไม่รู้ครับผมรู้แค่ผมเลยครับ ขอโทษด้วยนะครับล่าสุดก็คือยังเป็นเจ้าพ่อเปิดสถานะเขาถูอ่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าทั้งสองคนนี่ของแดงแดงมากตรงๆยังไงคะให้โชคแล้วนะยังแบบว่าสี่ปีแล้ผมรู้ครับทุกคนมาบอกเยอะมากใช่ครับแล้วบอกว่าอะไรเขาถูกขวถอยจากเราหถูเขาบอกว่าอะไรเขามาขอใช่หลักๆตอนนี้เริ่มมาแต่มาขอแล้วอ่ะ คือหลักๆคือผ้าสีเขียวมาแล้วจะมาผูกกันแล้วครับตอนนั้นวัวช่างแต่งหน้าเอาแป้งแป้งที่เป็นแป้งแต่งหน้ามาโดนตัวแล้วก็ถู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 เราเหรเผื่อเลขออกเนื้อกำพ้าจะหลุดนะแล้วมันมันได้ผลนะตอนก็ถูที่ห้เราขึ้นนะเล็ขึ้นมแัวยแสบครับกลัวกลัวกังวลนะรถมันจะถูที่หน้าเราก็เริ่มกังวลมันตอนนี้แบบเราจะหยิบจับจะทำอะไรทุกคนจับจ้องเป็นหมดเพราะแบบเลขอะไรแบบ ไม่กล้าทำอะไรเลยกลัวทำให้ทุกคนผิดหวังใช่กลัวทำให้ทุกคนผิดหวังนะอย่างนั้นก็ไปงูอย่างนั้นก็ไปงู่าสุดมันมาจากไหนนี่เราศีอ๋อจะจะกไม่ที่งานใช่ใช่อันนั้นเป็นเลขใหม่ที่เนี่ยนี่กับสกายออกงานพอดีครับใช่แล้วก็พี่ดาวพิธีกรนะครับเขาก็ได้ประกาศพอดีก็เลยรู้สึกแบบไม่คิดว่าจะเป็นแบบเอ้าใช่ เพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวผมรู้ผมก็จะไปซื้อเองเหมือนกันอย่างยางมาวันนี้มาพรุ่งนี้ให้ติดตามเนี่ยอร่อยได้การมันนี้ดีได้การพรุ่งนี้ดีตอกไป้นงิยตอบได้เงนโอ้ตอบไม่ได้เลยตอบไม่ได้เลยอ่ะใช่ทุกคนต้องสังเกตเอาเลยแม้แต่ตัวผมเองใช่ครับคือตอนนี้ทุกคนเจอหน้าเราส่งขอเลขอย่างเดียวใช่ครับเริ่มไม่ค่อยทักทายกันว่าเป็นยังไงแล้วแบบวันนี้สบายดีไหมแบบไม่มีอะไรหรอกเริ่มแบบบอกเลขมาอะไรเงี้ย ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแค่จริงๆก็อยากให้ทุกคนแบบว่าอย่าไปแบบซื้อทุ่มไปทีเดียวเนี้ยแบบมันเป็นเรืองของดวงออยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสตินิดนึงอันนี้ทุกคนมีสติเลยไม่กลัวเงกลัวเราไปหยิบเลขอะไรแล้วเขาไปซื้อแบบหนึ่งแอย่างเงี้ยแบบตามัวไม่ถูกเนี้ยก็อยากให้คระวัง่อยมันจะกลับมาอย่า้ถูกครับไม่ถูกไม่ถึงถูกไม่ถึงว่าถูกต้องพี่พี่เราบูม ใช่ครับแต่ตอนนี้เขาแซวว่าข้าพายอยากเป็นเศรษฐีไมต้องมาดูเราสองคนไม่ใช่แชมเปีหรอกไม่ใช่แชรเปีนะล้เลยอย่าไปเล่นอ่ะกลัวไหมว่าน้ำตมน้ำแดงมันจะมาถึงเราตอนนี้ผ้ามาแล้วเนี่ยน้ำแดงมาถึงแน่รอมาถึงแน่นอนาะซึ่งผมมีงานที่มีเล่นอ้าวไม่ไางอ้าวแล้วไงนสิเมวันนั้นจะบอกเล่นอะไรแต่ผมปกติสกายให้หวยแม่นครับผมอ้าวอันนี้คำศัพท์โดนที่เล่นไกลถูก ต้องติดตามดูดูด้วยตัวเองอ่ะมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่แบบพวกผมไม่รู้ตัวแล้วกันไม่สามารถแต่ว่ามาติดได้แต่ว่าลำลองใกล้ๆวันมันจะได้แบบหักอ่าไม่แน่ครับไม่แน่ใช่แล้ว่าคือต้องจับตาเราตลอดอันพี่ๆทุกคนไอนี่อาจจะเป็นคนอนาคตอาจจะรวยแล้วก็ได้ครับเลยก็ถูกแบ่งไหมถูกแบ่งไหมแบ่งไม่คนเดียวแล้วแล้วคนที่ได้รางวัลที่หนที่หนึ่งอ่ะเขาแบ่งไหม เขาเาแบบช่วยหน้าไปเลยยังทำงานอยู่ทำงาอ่งานอยู่ครับวันนี้ก็มาบอกจะมาขไม่อบคุณเราหรือว่ามีผลถูกไหเราม่โทษว่าเราไม่โชคเขาเอ่อยังไม่ได้เจอรายละเอียดขนาดนั้นครับต้องรอรอเจอเราเจอกันเป็นๆแต่ห่างกันครับแต่ทุกควที่มาถูกมาหลายงวดเราสองคนคิดว่าเราจะมาทางนี้ไหมถูกว่าเราจะซื้อเองบ้างไหมเริ่มอยากจะซื้อเองนครับใช่ยังไม่เคยซื้อเองเลยยังครับยังเคย ตามเลขเรอตามไม่ทันครับทำไมไม่หมดก่อนเหรอใช่นะครับไม่หมดก่อนเขาน่าจะไม่ทันได้ดูว่ามีเลขอะไรบ้างมีบอกนะมีบอกเออเนี่ยแบบไปงานนี้แล้วเดี๋ยวว่างานนี้ล่าสุดแม่ผมก็ทักมาว่าบอกห่วยแม่หน่อยโอ้ยโอ้ยจะบอกว่ามันไม่รู้บอกไม่ได้แล้วสกายมองทางนี้เป็นวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างวิทยาศาสตร์เหรอครับครับวิทยาศาสตร์ครับ แต่วิทยาศาสตร์สองวัวนั่นนะคะความเป็นไปได้ครับมันคือหลักการของความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นความเป็นไปได้แล้วถ้ามันมีวัที่สามก็จะมีวัที่สี่ไมและห้ามีการเสนอพี่ถามเลยว่าชั้นสามสิบหกมันจะเปิดเป็นสำนักสำนักอะไรครับบูตึ่งไอ้หวยสร้างห้องให้แล้วเออหลังจากพลังได้แดงมาแล้วนี่คือสำนักเออไอ้หวยแล้วนะเราจะมีชั้นเป็นของตัวเองก็หรอครับใช่โอ๋อาจจะตั้งสามตั้นรูปเราสองคน

่ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้เพราะว่าถ้าพูดจะเล่นยังเคลือนลูกเออเยชวนิ้วชวนิ้วโชวนิ้วนะเียอ่ะอสียดอันหนึ่งสองสาม